ไว้กับเขาบ้างนะคะ ผลกระทบเกี่ยวกับการว่างงานนะคะทำงานไม่เต็มเดือนนะคะ รายได้ ลดลงนะคะ ไม่เกี่ยวกับเงิน ห้าพัน ที่ท่านไปลงหรือรับมาแล้วนะคะตัวนี้ไม่ใช่นะคะทำความเข้าใจด้วยนะคะไม่เกี่ยวกับตัว ห้าพัน นะคะ ที่ไปลงใน เราที่การ
เออสวัสดีครับผม
เกี่ยวกันนะคะเพราะว่าดิฉันสอบถามจากเขตเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะคะ
สวัสดีสวัสดี กลับมาแล้ว
มันเป็นไปแบบสำรวจของเขตคลองเตยมันจะเป็นตัวหนังสือเล็กมากนะคะถ้าสะดวกก็นั่งกรอกข้อมูลที่ทำการชุมชนเลยเพราะว่าดิฉันได้ขยายใหญ่ท่านก็จะอ่านออกนะคะแล้วก็จะเห็นตัวหนังสือนะคะ วันนี้นะคะวันสุดท้ายนะคะแบบสำรวจนะคะเพื่อเป็นฐานข้อมูลให้เขตคลองเตยนะคะวันนี้วันสุดท้ายนะคะ และพรุ่งนี้ดิฉันแล้วก็ท่านรองคณะกรรมการ จะไปประชุมกันนะคะจะไม่อยู่นะคะจะหยุดการทำงานในชุมชน นะคะ
ทุกคน โอ้ย เออโทรศัพท์แม่งก็ไม่ได้ชาร์จ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย ใครทำอะไรวะเนี่ยธงเหรอแทนเหรอ ใช่ปะ โอเค เดี๋ยวเราคราฟคราฟลัว อีสเตลัวมา is the ลัว I ask the ลัว I ask the ลัว โอ้ เราจะไม่คราฟไอเนี่ยอะไรวะ เราจะไม่คราฟประตูรั้วนะครับ เพราะว่า เราจะให้ให้เราถ้าจะเข้าเนี่ย เราต้อง ให้เขาเข้าข้างหน้าใช่ ให้เขาเข้าข้างหลังไม่ได้ แล้วก็อย่าคิดลึกนะฮะทุกคน ผมรู้ไอ้เข้าข้างหน้าข้างหลังอะ
ท่านที่อยู่ใต้ทางด่วนนะคะหรือริมทางรถไฟนะคะท่านว่างงานมีผลกระทบเกี่ยวกับโรคโควิด
มันต้องมีบางคนคิดลึกนะครับ เอ อทุกคน
ท่านสามารถลงข้อมูลแบบสำรวจของเขตคลองเตยได้เหมือนกันนะคะเพราะถือว่า
ผมว่าไปละ
พวกท่านก็อยู่ในชุมชนคลองเตยแดงสาม นะคะ ไม่ใช่เฉพาะ ผู้ที่อยู่โซนในนะคะที่มีบ้านเลขที่ไม่ใช่นะคะโซนนอกนะคะดิฉันก็เป็นผู้ดูแลอยู่นะคะถึงท่านจะไม่มีรายชื่อ นะคะไม่มีทะเบียนบ้านท่านสามารถลงได้หมดนะคะ วันนี้วันสุดท้ายเท่านั้นนะคะเพราะว่าวันจันทร์ดิฉันจะไปส่งงานแล้ว นะคะจะได้รับงานใหม่มาทำ นะคะ
เออทุกคน มา มา ไม่ไหววะ เฮ้ยเฮ้ย
นะคะ
เฮ้ยทุกคน เอาดินกับดิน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  แทนพี่เอาดินนะขอดินนิดนึง โอ้เขาแบบจัดไม่เป็นระเบียบเลย
ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อต่อกันด้วยนะคะ
โอเค
ท่านจะได้ไม่พลาดแบบสำรวจนะคะเพื่อเป็นฐานข้อมูลให้กับเขตคลองเตยนะคะเพราะว่าดิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขตให้ลงมาสำรวจเพื่ออะไรนะคะแต่ที่แน่ๆเขตเขาจะนำแบบสำรวจของแต่ละท่านเนี้ยเอาไปไว้ในฐานข้อมูลของเขตคลองเตยนะคะแล้วก็จะตีแบบสำรวจเนี้ยมาให้ดิฉันเก็บเอาไว้นะคะเพื่อเป็นหลักฐานว่าท่านได้ลงแบบสำรวจ กับดิฉันแล้วนะคะ
โอเคแบบนี้นะทุกคน เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะ ทำไมเขาไม่ยอมปิดวะ อืม ถ้าเขาพูดเสร็จแล้วเขาก็ควรปิดไมค์สิ หรือไมค์เขาเสียวะทุกคน โอ้ไมค์เขาเสียวะ เออ ปิดไปได้ก็ดี แหมปะโถเอ้ย ปะติโถโถถังมาเลยเฮ้ยเฮ้ย นี่ปึ๊บมาปึ๊บปึ๊บพอป่าวะ ไม่รู้สิ เอาไปวางก่อนไปวางก่อน ไม่น่าพอนะทุกคน เฮ้ย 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 ไม่น่าพอ เฮ้ย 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 ขาดอีกกี่อัน ห้าอันทุกคนห้าอัน แล้วก็ขาดมาว่าหกอัน เฮ้ย ทุกคน โคตรร้อนเลย ร้อน เนี่ยคือแดดมันยังมีมันยังมาอีกว่ะ มันโหโคตรเข้มอ่ะทุกคน แล้วเขาก็ประกาศ เออ เรื่องนู่นเรื่องนี้นะฮะ อืม ในชุมชนอีก ปึ๊บมาแบบนี้ แบบนี้อ่าจากนั้นก็ แบบนี้ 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 นี่ โอเค ไป เออ เดี๋ยวประตูค่อยวาง ประตูค่อยวาง ประตู นี่ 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 อ่า เดี๋ยวเราก็ทำหลังคา อีสแต่หลังคา อ่า เดี๋ยวเราก็ทำหลังคา คาเราจะเป็นเอาเป็นหลังคาไม้ ใช่ เพราะผม ผมเริ่มชอบไม้ ไม้สนละ อืม โอเค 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 วางไว้ วาง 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 โอเค แบบนี้ แบบนี้
ส่วนท่านใดนะคะ ตอนนี้ดิฉันมีข้าวมีมาม่าปลากระป๋องนะคะ
มาม่าปลาป๋อง เอาแล้วมาม่าปลาป๋อง
แล้วนะคะ
พี่เอก อืม ถ้าพี่เอกได้ยินเนี่ย มาม่าปลาป๋อง
ขอเป็นผู้ที่ไม่ค่อย รายได้น้อยนะคะมารับมารับไปนะคะเหลือไม่ถึงสิบชุดแล้วนะคะอยากจะแจกให้หมดหมดนะคะท่านกล้ามาดิฉันก็กล้าให้นะคะ
ผมก็อยากให้แต่ผมก็อยากจะไปอยู่นะทุกคน แต่ว่า เออ เราให้คนที่แบบ
ก็จะมีข้าวสารนะคะแล้วก็มาม่าปลากระป๋อง
ไอ้นี่ดีกว่านะครับ เป็นไงพูดซะหล่อเลย
แล้วก็ยาสีฟันแปรงสีฟันให้นะคะ
ปะโถเอ้ย นิว หล่อจริงแล้ว
เจลถูมือนะคะยังมีอยู่นะคะจากพ่ออเล็กนะคะนำขวดที่พ่ออเล็กเคยแจกให้เรานั้น
ไม่รู้จะหล่อไปไหน เออ แป๊บนึง
มาเติมได้นะคะ
เราโยนนี่ไป เรา หน้าไม้เนี่ยโคตรขยะมากเลยสำหรับผมอะ ผมมีแค่ดาบพอแล้ว ดาบกับธนู แต่ส่วนใหญ่ผมจะใช้ดาบเป็นหลักนะครับ แทบไม่ใช้ธนูเลย โอเค แล้วก็ทำหลังคา หลังคา หลังคา หลังคาได้ไหม บอกฉันที หลังคาได้ไหม บอกฉันที บอกให้เธอรู้เอาไว้ ว่าเธอนั้นมีค่า ผม stream ไปกี่นาทีแล้ววะ ถ้ารวมจาก stream เมื่อกี้นะ เมื่อกี้รู้สึกว่าจะเป็นยี่สิบสี่นาทีใช่ปะ เออ อันนี้ก็ประมาณสักสามสิบ กว่านาที สามสิบสี่สิบอะอืม นี่ห้องน้ำ แต่ว่าเนี่ย โอ้ยแทนจะโยนของให้มันแหลกทำไมวะเนี่ย
ยังมีไหมคะผู้ที่มีผลกระทบเกี่ยวกับโรคโควิด
ทำไม อันนี้คืออะไร
ตกงานทำงานไม่เต็มเดือนนะคะถูกเลิก
เออแทน
จ้างงานนะคะ
เอาใส่ ใส่
เพราะว่าทางเพจนะคะให้ดิฉันมาแค่สองร้อยใบนะคะ
อันนี้เลย ทุก เดี๋ยวผมขอโยน ของ โยนไอ้พวกนี้เข้ากล่องก่อน เออ มันรกตัว รกตัวมากเลย โอเค เดี๋ยวอันนี้มันรีปอนหายไป เขาให้อะไรมาเนี่ย กระจก หนังวัว หนังวัว แล้วก็นี้ แล้วก็กระดาษเดี๋ยว item frame item frame ทำอะไร ทำอะไรวะ ได้วะ คิดกัน คิดสินิว คิด คิดสิ คิดสิ คิด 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 เอา อ๋อ เหมือนจะเข้าใจ แต่สุดท้ายก็ไม่เข้าใจ โอเค เดี๋ยวเราทำประตูก่อน อืม ทำประตูก่อน ประตู อืม ไม่ใช่ ประตูเราทำประมาณสัก หนึ่ง สอง สี่ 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 เจ็ดนะ เจ็ด อ่ะ ทำสักเก้าพออ่ะ เราอันนี้มาสองประตูแล้ว มาสักเก้า
เรายังมีถุงยางชีพให้ประมาณไม่ถึงสิบชุดนะคะท่านใดนะคะที่ข้าวสารนะคะ ไม่มีนะคะก็มารับไปได้แบ่งๆกันไปนะคะมีทั้งข้าวสารมาม่าปลากระป๋องยาสีฟันแล้วก็แปรงสีฟันนะคะ
โอเค แบบนี้ไป
เกือบเกือบสิบชุดนะคะมารับไปนะคะ เจลถูมือนะคะยังมีอยู่นะคะ
โอ้ยทุกคน คนนี้เสียง เออ ที่เขาประกาศปะ
นุ้ยนุ้ยบอกให้ใคร
อืม หมดแล้ว โอเค
ไอ้นุ้ยถ้าได้ยินเสียงแล้วเชิญที่ทำการชุมชนหน่อยนะนุ้ย
แล้ว โอ้ โอ้ ไอ้นี่ เรียก เรียกเพื่อนเลย เอ๊ะ ไงต่อวะ ตรงนี้ ตรงนี้เราควรนะที่เป็นไม้ปะ อืม เราควรนะ อืม มันเป็นที่ เออ ที่เด็กเอาไว้แบบ ว่า เออ ไอ้โถเยี่ยวเราต้องทำยังไงวะ คิดก่อน คิดสินี่ คิด คิด ก่อนอื่นเราก็ต้องใช้อันนี้ใช่ปะ เราใช้อันนี้ตกแต่งตรงนี้ใช่ข้างหลังมันนะฮะ โอเคเดี๋ยวไปเอามาเพิ่มก่อน ขามาเพิ่ม โอเคประมาณนี้มา
ช่วยประชาสัมพันธ์ต่อให้ด้วยนะคะ ท่านใดนะคะที่มีผลกระทบเกี่ยวกับโรคโควิดนะคะทำงานไม่เต็มเดือนนะคะ หรือถูกเลิกว่าจ้างงานนะคะ ก็มาลงข้อมูลแบบสำรวจของเขตคลองเตยไว้นะคะไม่มันไม่ได้มีผลเสียหายเลยนะคะ เขตเขาก็จะได้เอาข้อมูลของเราเนี่ย เข้าไปในฐานข้อมูลของเขตคลองเตยนะคะ ส่วนสำเนาบัตรนั้นถ้าท่านคิดว่ากรอกไม่ผิดหรือการพลาดนะคะ ท่านก็เหน็บไว้ หรือจะคิดว่ากรอกไม่ผิดแน่นอนก็ไม่ต้องเอามานะคะ
นี่แบบนี้อ่ะ
ส่วนซองที่ทางไปรษณีย์ไทยมาแจกนะคะ เพราะว่าของดิฉันก็มีเหมือนกันนะคะ เป็นแมสผ้าปิดปากอย่างดีเลยนะคะ ก็มารับไปนะคะ อย่าเห็นว่าเป็นแค่แมสแล้วไม่เอานะคะ เพราะว่าโควิดเนี่ยมันไม่ได้หมดไปอย่างง่ายดายนะคะ มันยังอยู่ในประเทศไทยเราอีกนานนะคะ แต่จะอยู่มากอยู่น้อยเท่านั้นเองนะคะ ท่านจะได้ไม่ต้องเสียเงินซื้อ นะคะ เป็นผ้าแมสอย่างดีด้วย ดิฉันแกะของดิฉันดูแล้วนะคะ
เดี๋ยวจบ stream เดี๋ยวผมค่อยไปเอานะทุกคน ใช่ stream เราต้องมาก่อน สุภาพ เออ โอ้ยโคตรเหงื่อเหงื่อออก โอ้ เอาแค่นี้มั้ง เออพอบอกอืมเป็นหนึ่งแบตเราเท่าไหร่วะ สิบเก้า อ่ะเดี๋ยว live stream นี้พอแค่นี้อ่ะอาจจะไม่ครบชั่วโมง หรืออะไรก็ว่าไงครับเดี๋ยวค่อยไปเพิ่มใน ไอ้นี่ก็ได้เออ live stream ตอนเย็นไอ้ตอน สองทุ่มก็ได้เออสองทุ่ม ก็จบน่าจะจบ live stream สองทุ่มใช่ป่ะ ก็น่าจะจบประมาณตอนสี่ทุ่มกว่า อ่า โอเคก็ไป ไปละ นะครับ เออแน่นอนว่ามันเสร็จแน่นอน ว่าแต่ นะครับเพราะว่าผมรู้แล้วว่า ตอนสองทุ่มผมจะทำอะไรดีเพราะว่า คือจบ stream แล้วมันเสร็จแล้วห้องน้ำอ่ะตอนเนี้ย มันเสร็จแล้วมันขาดแค่แบบหลังคานิดๆหน่อยๆแล้วก็ เออโถส้วมเอ้ยโถส้วมเอ้ยไอ้โถฉี่อืมนั่นแหละนะครับโอเคสำหรับรายนี้ไปละ โอ้ยตาย เหงื่อออก เนี่ยเหงื่อ พระเจ้า เป็นลมร้อนปะเนี่ย เหงื่อออกเต็มเลย เหงื่อออกเหมือนไม่เคยออกมาละ ให้ตายเหอะ สิ เออแอปนี้มันก็อือหืออันนี้เหรอโอ้ยเดินพร แอปเออ อืม ผมว่าผมต้องไป live stream แอปเดิมละให้ตายเหอะ แอปนี้ไม่น่าไหว แอปเดิมน่าจะดีกว่า ไปละ เฮ้ย ไปสิ เฮ้ยผมต้องปิด stream ยังไงวะเนี่ย ทุกคนผมจะปิด stream เนี่ยมันกดไอ้นี่ปุ๊บไอ้นั่นมันไม่ขึ้นมา เฮ้ย จี ยู ไอ มันต้องมา ไอ ยู